Bomb has been planted.
โอ้เหลือน้อยเกิน
ที่สองมาไหมมาไหมมาไหมไม่น่าจะมาเอ้ย
เอาเรื่องว่ะ
Bomb defused.
ของแม่งก็เริ่มหมดแล้วเนี่ย
เติม
Mission success.
ซื้ออยากได้นั่นอ่ะ
Okay, let's go.
โอ้ ไม่เกลียน โดนเกลียนมาเยอะอยากเกลียนเขาว่า
ว่าจะซื้อธนูแม่ง ลืมซื้อเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาไวว่ะ
ข้างบนอ่ะเจ็บหนักมาก
แท่นแท่นแตกแท่นแตกแล้ว
ของเอเขาแล้ว
ยังไงเข้า ลงสามแยกหน่อยคนนึง
อุ้ย
ตัวนึงก็เจ็บหนักมากเอาสามแยก สามแยก
Bomb has been planted.
สามแยกสามแยก
เอเยอะ
ไม่เท่าไหร่ไอ้
เฮ้ยปืนปืนนี้ที่อะไรเนี่ยเล็งเข้าเข้ายังโดนเลย
ห้องเอปะ ไปสามแยกคนหนึ่ง
ครับครับเปลี่ยนดู
ได้แล้วเปลี่ยนเป็นปืนแล้ว เดี๋ยวกำลังมาของเรา
เรื่องปืนผมนี่วะเนี่ย
ไม่ตัวสามแยกไปไหนวะ
Mission fail.
ทำไมแท่นมาไวจังวะ
วิ่งแล้ว
Okay, let's go.
เดี๋ยวผมแปะระเบิดไปแท่นให้ไม่ต้องห่วง ระเบิดผมอยู่ตรงนี้แหละ ผมจะคว้างได้แต่ละลูกนะระเบิด
ไอ้สี่ไปไม่เจอ
แอซิดได้ไงวะอ๋อซีไฟ
ยิงแม่งไม่ตายเฉย
มาแล้วบอกนะ ไม่บอกยิงก่อนซะด้วย
ไอ้เขาไอ้เหี้ยกูจะควันที่ผายมองไม่เห็น
ผมไม่ได้ปา
ไม่ด่ากันสิไม่ใช้คำรุนแรงโอ้อุตส่าห์ช่วยนะเนี่ย
Mission success.
ถ้าบอกอย่างนั้นไม่เจริญหรอกเพราะชิปมันหายไง
พามพามพาม
ทำทำเสร็จจะส่งอาจารย์ด้านชิปหาย
ตายแย่เลย
ถึงโป๊ะ ไม่ต้องห่วงพี่ผมช่วยพี่เสมอพี่ชาย
โอ้ย
เข้าแล้วบอกนะ
สามแยกตาย
แท่นตายแล้วเดี๋ยวแท่นเลย
Double kill.
หลังนี้นะ
Triple kill.
หลังนี้
โธ่
กูว่าแล้วไอ้ซองกูบอกแล้วว่าแท่นนี้อันนั้นก็วิ่งหลังไม่เห็น ตัวนี้แหละ
น่ะ ถ้าผมฆ่านะพี่ไม่พี่ท็อปไม่ได้ฆ่าหรอกผมก็เก็บไว้ให้พี่เขาฆ่า
เนี่ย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 
Mission success.
อันไหนอันไหน
เฮ้ยตำรวจกับโจรนะมันยืนทำได้ด้วย
พูดดูดิ มันเติมได้เนี่ย
พี่ว่าจะไม่อยู่แท่นแล้วเนาะพี่จะเปลี่ยนละเห็นแล้วรู้สึกว่า ไม่รุ่งอยู่
เข้าแล้วบอกนะเข้าแล้วบอกนะ
ได้ได้
อ้าว
ย้ายเดี๋ยวไป
มันแค่จะมา
เอ้ยเข้าแล้วเนี่ยโจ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 
แค่ระเบิดเยอะ
ครับผมครับผมได้ไปตัวหนึ่งเอ้ยชิบหายฟรีไฟ
โอ้ย
Headshot.
แตกหนึ่ง
ของมันดิ
เจ็บแล้วบอกเลยมาดิ
กลับว่ะมันกลับบ้านว่ะ เอ้าโดนหัวเฉย
นั่งเขียวระวังนะ
หน้าหน้าเขียวสองหน้าเขียวสองครับ เจ็บอยู่ตัวหนึ่ง คนละนิดคนละหน่อยอ่ะ ตัวนึงเจ็บตัวนึงเจ็บ
โอ้ โหโหไม่ได้เลยว่ะ
ยัดเลยปาดฮอปปาดฮอปวิ่งยัดเลยเจ็บมาก
เออ
หน้าเขียว
อืม
ร้อย
ตึ๊บ ร่วง
ตาย
Mission success.
แปลกอยู่คนเดียวเว้ย
เอาไปหาที่ตาย
เราเราเรียกมาถูกคนแล้วใช่ไหมพี่ชาย
All right, let's move out.
มั้ง
มั้งเหรอ
คือ ปุกหน้าตาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอาซอง
เฮ้ยมันไม่เหยียบระเบิดผมเหรอ
ตามแยก
โอ้ยสามแยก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 
หายซอง
เฮ้ย
อืม
โปรปะเนี่ย
อยู่ไหน
สามแยก
ไอ้ ฉันล้มฉันล้มฉันล้ม
โอ้ย ยาวนะยาวนะ
แม่งมันเนียน
แตก
เก็บแล้วเก็บแล้ว อาเอหน้าเอ
เอ้า
นั่นเอลง
สองอ้าว
ทำไมรีบตายป่ะท็อป
แม่ตายกันหมดแล้วตายก่อนกันอีก
Mission fail. All right, let's move out.
เฮ้ยกลาง ล่างพาตัวเองเข้าเกมหรือเปล่าวะ
แต่มันที่ของพี่พี่ชาย
โอ้ยยิงดักกูเลยจะปาระเบิด
โยนขี้
เฮ้ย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 
ให้หน่อย
ผมโยนขี้ไว้สองก้อนตรงสามแยกอะ
เอาเราบอกไหม
คนโยนขี้เลย
ลองเหยียบขี้ผมนะเหลืองๆอะ เพราะมันไม่มาหรอกมันรู้
เหนื่อยง้างระเบิดรอเลยเหรอ เข้ายัง
มันปาที่ไปก่อน โอ้มองไม่เห็นมัน พอแล้ว เอาเลย
อืมอืม
เออ ได้เออเอาดิเอาดิเออเอาดิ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 โอ้โหสวยแล้ว
ไอ้จอพี่ยิงโดนแล้วว่ะ
Blue team win.
ได้ตัวหนึ่งว่ะเอาว่ะ
เออ ดีกว่าได้กินไข่ต้มแล้วว่ะ
ก่อนจะจบเกม
อืม
โอ้ยมันเข้าช็อปกันใหญ่เลย ซีไฟแน่นอน
ขี่ไป จัดไปแกว่า
เดี๋ยวผมเล่นบ้างดีกว่าซีไฟอะ
เอากูไว้เยอะใช่ไหมมึง ตากูแก้แค้น
บ่อยมากอะเข้าที่ไฟบนมันโดนบ่อยมากอะ
หรือว่าหรือว่าเตะไปเลย